ปวดหัวเข่าเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเสียวหัวเข่าอ่ะ กินไปแล้วมันก็เดินได้คล่องหัวเข่าจากที่เจ็บปวดมันก็ไม่เจ็บ ฉันชื่อจงรักทาสารอายุห้าสิบสี่ปี ทำงานเป็นแม่บ้านอพาร์ตเมนต์ ทำงานเป็นแม่บ้านมันต้องยกของหนักบางครั้งหิ้วน้ำขึ้นไปถูพื้นไอ้ขึ้นบันไดสูงแข้งขาหัวเข่ารู้สึกว่าจะเจ็บปวดตรงน่องตรงนี้ ตรงน่องแล้วก็ตรงสะโพกพอดี มีหลานแนะนำให้กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้พอกินไปเจ็ดวันรู้สึกว่าอาการจากเป็นที่เป็นหนักก็เบาบางตั้งเยอะรู้สึกว่าเดินคล่องกว่าเก่าแต่ก่อนนี่เจ็บปวด ซื้อยาร้านซื้อยาที่เภสัชมากินก็ไม่หายหายทุเลาพอเบาบางมันก็ไม่หายพอกินสินค้าตัวนี้ไปรู้สึกว่าอาการดีกว่าเก่าเยอะกินวันละสองแคปซูลกินง่ายกินง่ายเพราะมันเป็นแคปซูลสีออกเอาเหลืองๆกินง่ายกว่าอย่างอื่นกินไปแล้วมันก็ดีกว่าเก่าเยอะร่างกายเราก็กลับมาเหมือนเดิมเดินได้คล่องหัวเข่าจากที่เจ็บปวดมันก็ไม่เจ็บแล้วตอนนี้เดินคล่องกว่าเก่าเยอะแต่ก่อนก็คิดเหมือนกันนะคะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรมากินให้มันหายแต่พอดีไปเจอหลานว่าน้ำไข่น้ำมันงาตัวนี้กินดี หลานแนะนำให้กินพอกินไปแล้วรู้สึกว่าดีมากๆเลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้
สั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สาม แปด หก ศูนย์ เดินได้ไม่มีสะดุดเพื่อประสบการณ์ที่สุดแสนจะพิเศษ